สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำทุกท่านมารับชมการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพ กลุ่มขายอาหารเช้าบ้านจงเก หมู่ที่ สาม ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงนะคะ สำหรับกลุ่มอาชีพขายอาหารเช้านะคะ เป็นกลุ่มอาชีพที่ได้รับการสนับสนุน ประเภทหมวดเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในวงเงินกู้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ โดยมีนางสาวขวัญเรือนเอียดสุย ประธานกลุ่มพร้อมสมาชิกเป็นผู้เสนอโครงการ สำหรับกลุ่มอาชีพขายอาหารเช้ากลุ่มนี้ เป็นตัวอย่างของกลุ่มอาชีพที่มีความโดดเด่นในการบริหารจัดการ และมีวินัยในการผ่อนชำระเงินกู้ ซึ่งถือเป็นลูกหนี้ชั้นดี อีกทั้งยังมีการแบ่งปันกำไรส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปวิดีโอชุดนี้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญเรือนเอียซุย เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ ที่มาที่ไปของเงินสนับสนุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเมื่อก่อน ตัวดิฉันคือมีอาชีพหลักคือด้านด้านเกษตรอย่างเดียว แล้วก็มันเนื่องด้วยสภาวะคือผลผลิตตกต่ำราคาตกต่ำคือทำให้ว่า จะเอามีเงินในการใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันนั่นคือไม่พอ ก็เลยคิดหาวิธีที่ว่าจะได้เป็นรายได้เสริมคือด้านไหนในการมาประกอบอาชีพในกับตัวเองคนในครอบครัวก็เลย ไปปรึกษากับพี่ถึงเขามีสูตรคือข้าวเหนียวข้าวเหนียวนุ่มหมูทอดไก่ทอดแล้วก็หมูฝอยอยู่แล้วไปปรึกษาพี่ว่า ต้องการอีทำตรงนี้แหละอีทำเป็นอาชีพเสริมตรงนี้ก็เลยพี่ก็เลยให้ให้เป็นสูตรมาเพื่อที่จะให้เอามาทำเป็นอาชีพเสริมของตัวเอง แต่ก็ด้วยสภาวะคือเราไม่มีเงินทุนเพราะว่าเราทำอาการอาชีพเกษตรก็แกแกว่า ผ้ามือไปแต่ละวันก็เลยว่า ก็เลยไปปรึกษาก็เลยว่าพอดีมีพี่ไล่ซึ่งเป็น ไอ้ประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลจองถนน ก็เลยไปปรึกษาพี่ก็ว่าจะพอมีทางแนวทางไหนมั่งที่จะมาช่วยตรงนี้เพื่อจะมาเป็นทุนให้กับตัวเอง ก็เลยไปปรึกษาพี่ก็พี่ก็ก็บอกว่ามันจะมีเงินกู้ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อยู่อยู่ก้อนหนึ่งก็เลยไปกู้ยืมมา ก็เลยว่ามาปรึกษากับพีพีก็ในในในตำบลก็เพื่อที่จะรวมกลุ่มตอนนั้นก็คือมีสามคน สามคนก็มีกองหมู่หนึ่งและก็กองมีหมู่สามสองคนเพื่อจะมารวมกลุ่มตรงนี้ แต่พอว่ามาทำได้พอผลสุดท้ายจากที่ว่าเราคิดว่าอาชีพนี้มันเป็นแค่อาชีพเสริมที่เราสามารถเอามาเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวในครอบครัวแต่ว่ามันมากลับกลายเป็นว่ามันเป็นอาชีพหลักที่เราเอามาสามารถทำเลี้ยงคนในครอบครัวได้ จากที่เราได้กู้เงินของ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเป็นจำนวนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทตอนเล็กๆเบี้ยนั้นก่อนนั้นที่ได้มาก็คือเราจะไปซื้อจัดสรรเรื่องอุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ใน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 การประกอบอาชีพแล้วก็มีบางส่วนที่ว่าเราได้เอามาซื้อ ซื้อ วัตถุดิบก็คือตอนนั้นก็คือส่วนที่ได้ซื้อวัตถุดิบก็คือได้ซื้อแกเล็กๆน้อยๆจากไก่เราก็ซื้อได้วันหนึ่งยี่สิบโลตอนนี้ก็ทีละซอบ อ้อมอ้อมเจียวก็ทีละซอบแต่พอกลุ่มทำกิจกรรมตรงนี้ได้ไปประมาณหนึ่งปีกลุ่มก็ได้มีกำไรเก็บเพิ่มมากขึ้นและก็ได้เอากำไรตัวนั้นมาเป็นทุนโดยการว่าจากที่ว่าไก่ซื้อเป็นยี่สิบโลตอนนี้เราก็มาเพิ่มซื้อเป็นร้อยโล หอมจากที่ซื้อมาครั้งละซอบเราก็ตอนนี้เรามาซื้อได้เป็นสิบซอบยี่สิบซอบข้าวเหนียวเราก็ซื้อได้มาที่ที่ซอบมาซอบทำแล้วก็มี ข้างไอ้ไอ้สินค้าข้างเคียงก็คือเป็นกระเทียมเป็นหอมเป็นพริกเป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวสารอะไรต่างๆก็คือเราก็มีสินค้ามาขึ้นที่เอามาขายอยู่ตรงนี้ มันมันเป็นส่วนที่ได้มาจากผลกำไรที่เราได้ทำมาในกิจการของกลุ่มแล้วก็ให้ สมาชิกเลือกคนในชุมชนได้ซื้อสินค้าที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาด เพราะว่าเป็นสินค้าที่เราไปรับมาเองจากจาก จากไอ้แหล่งทุนที่ว่าเขาส่งเป็นราคาส่งมาก็คือทำให้ว่าเออชุมชนในในคนในชุมชนก็คือได้ได้ได้ซื้อของที่ราคาที่ถูกลง ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการกู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ก็คือทำให้สมาชิกในกลุ่มได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็แล้วก็คนในชุมชนได้รับประทานอาหารที่อร่อยแล้วเราก็ราคาถูก นอกจากนั้นยังมี กิจกรรมคือให้ผู้สูงอายุในหมู่บ้านที่ออกทำงานข้างนอกบ้านไม่ได้แล้วก็คือได้มานั่งชิกหมูฟอย แล้วปอกหอมปอกเทียมให้เป็นรายได้ในของผู้สูงอายุที่ ทำงานข้างนอกไม่ได้แล้วก็คือเป็นรายได้ได้ซื้อกับข้าวได้ซื้อนุ่มซื้อของกินตามที่ อัตยาภาพของเขาที่เขาทำได้แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีกิจกรรม ในการผลกำไรของกลุ่มที่เราได้เราได้รับก็คือจะเป็นกิจกรรมปีใหม่เราจะมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มก็คือจะเป็นหมูฝอยซึ่งเราได้เอา เป็น ของขวัญในแก่ผู้สูงอายุในชุมชนและก็นอกชุมชน แล้วก็ยังมีกิจกรรมของวันเด็กก็คือเราจะเป็นการ ใจเป็นของขวัญของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เด็กก็คือเราจะเป็นการห่อของในชุมชนคือข้าวเหนียวไก่เนื้อหมูทอดหมูฝอย มีเป็นห่อข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดหมูฝอยแล้วก็ให้เด็กมารับที่หน้าร้านแล้วก็บางบางเราเราก็ดังที่เราก็ได้มี อภินันทนาการจากนายกใน ในเทศมนตรีในหมู่บ้านแล้วก็บางที่ได้รับสนับสนุนมาจากสจ เพื่อที่จะมาเป็นสนับสนุนรวมกับเราเราได้แจกเด็กในวงกว้างก็คือได้แจกทางตำบลในตำบลและก็นอกตำบล สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ขอบคุณค่ะ เฮ้